ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวในทิศทางบวกนะคะ หลังจากที่ถ้าดูในส่วนของตลาดภูมิภาคเองเนี่ยก็เช้านี้บรรยากาศดูค่อนข้างสดใส หลังจากที่รายงานตัวเลขในภาคแรงงานของสหรัฐก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนพฤษภาคมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างจะ in line จากที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้โดยปรับบวกขึ้นประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ด สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะคะ ก็ส่วนตัวเลขอัตราการว่างงานอยู่ที่ระดับ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ยังคงมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนในประเทศเองเนี่ยที่มีออกมาในวันศุกร์ทำให้ตัว เซ็ต ห้าสิบ เองยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดได้เนี่ยมองว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบในเชิงลบมากนักยังคงคาดหวังในเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติแม้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยอาจจะเริ่มชะลอลงไปบ้างโดยซื้อสุทธิอยู่ที่ระดับ สามร้อยหก ล้านบาทโดยทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าในเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงินของ อี ซี บี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังส่งผลบวกต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังขณะที่ทางคสช.เองเนี่ยยกเลิกเคอร์ฟิวในบางพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีสัญญาณว่าอาจจะมีรัฐบาลใหม่ได้ภายในสามเดือนเนี่ยน่าจะช่วยเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเข้ามาบ้างแล้วก็ยังคาดหวังให้มีแรงซื้อเข้ามาในส่วนของตลาดหุ้นเองแล้วก็ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยน่าจะมีแรงกลับเข้าซื้ออีกครั้งหลังจากขายต่อเนื่อง สี่ วันในสัปดาห์ก่อนโดยเมื่อวันศุกร์ขายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด สัญญาโดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็มองค่าเงินบาทที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้นโดยทั้งนี้ก็หลุดระดับ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทลงมาเช้านี้มาแตะใกล้ๆระดับ สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาทก็เป็นการทำสถิติแข็งค่าในรอบเกือบหนึ่งเดือนก็น่าจะทำให้มีเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดหุ้นต่อเอ่อมองตัว เซ็ต ห้าสิบ แนวโน้มวันนี้มีโอกาสขึ้นทดสอบระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุดส่วน เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ เนี่ยก็มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นไปถึงระดับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดมอง downside ของวันนี้เนี่ยจำกัดที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบ จุดแนะนำให้เข้าเปิดสถานะ long ที่ เอ ที โอ โดยเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุดในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ โดยตัดขาดทุนจากจุดเปิดสถานะ ห้า จุดปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ